ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ SME นะคะ ที่สามารถศักยภาพขายของขายส่งอะค่ะ
ค่ะ
โดยที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์นะเราก็มีงบสนับสนุนให้ไปจัดอีเวนต์ในต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงที่ผ่านมามีโควิด บวกกับทิศทางในอนาคตเนี่ยการบินไปจัดอีเวนต์นานาชาติอะไรแบบนี้มันลำบากอะค่ะ ก็กระทรวงพาณิชย์ก็เลยเสนอขอครม.อนุมัติว่าเงินจากกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่สนับสนุน SME ที่ขายของในลักษณะขายส่งเนี่ย ให้เขาใช้เงินตรงนี้เพื่อที่เขาจะได้ไปขายของบนแพลตฟอร์มดังๆ เช่น Alibaba Global Connect ได้อะค่ะ โดยที่กระทรวงพาณิชย์จะสนับสนุนเงินค่าสมาชิก ค่าจ่ายแรกเข้า ค่าประชาสัมพันธ์ ค่าการตลาดให้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้ให้ให้เยอะนะ จะเป็นอยู่ในโครงการ SME Proactive เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือจ่ายให้ค่าใช้จ่ายตามจริง หนึ่งแสน บาทต่อบริษัทต่อครั้งรวมไม่เกิน หก ครั้ง คือว่าให้คุณไป Active บนออนไลน์แพลตฟอร์มใหญ่ๆอะค่ะ
อืม
อืมแล้วกองทุนเนี้ยมีงบทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยล้าน
ดี น่าสนใจค่ะ
ก็จะสามารถจัดสรรให้ตรงนี้ก็ได้อีกหลายร้อยล้าน เพราะฉะนั้น เอ่อ SME นะคะ ที่มีคุณสมบัติคือจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเจ้าของเป็นคนไทยเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นสมาชิกกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเงินที่จะสนับสนุนไปทำธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ กับแพลตฟอร์มใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ